สนับสนุนโดยซีมาครีม
คุณหมอครับ
อืม
ผมเครียดมากเลยครับ
อืมใจเย็นๆมีอะไรน่าเครียดไหนลองเล่าให้หมอฟังสิ
จะไม่ให้เครียดได้ยังไงล่ะครับคุณหมอ
เออเออว่า
ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมขี้ลืมมากๆเลยอ่ะ
เหรอ
ขนาดจะไปทำงานที่ไหนอ่ะผมก็ลืมเขานัดกี่โมงผมก็ลืม
เออ
บางครั้งอ่ะผมก็ลืมแฟนไว้ที่ตลาด เนี่ยคุณหมอขนาดวันเนี้ยวันอะไรผมยังลืมเลย
อุ้ย
จอดรถไว้ที่ไหนอ่ะผมก็ลืม
นั่น
คุณหมอครับ
อืม
รักษาผมได้ไหมครับ
อืม
แล้วบอกผมทีว่าเราจะเริ่มที่ตรงไหนก่อน
ไอ้เรื่องนั้นน่ะมันไม่ยากหรอกอ่ะขั้นตอนแรกนะคุณจ่ายค่ารักษาพยาบาลผมมาก่อนแล้วกันเออ
อะไรกันคุณหมอ
อ่าฮะ
ยังไม่ทันรักษาผมเลยจะทวงค่ารักษาพยาบาลผมแล้ว ถ้าผมจ่ายไปแล้วมันไม่หายขึ้นมาล่ะ
เออเออเออคือไอ้หายแล้วมันไม่หายหรอกแต่ผมมากลัวคุณลืมค่ารักษาพยาบาลหมอสิ
ไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับคุณหมอ
เออมันต้องอย่างนั้นเออ เออฮะ อะไรอะ
เออเออคุณหมอครับ
อะไรอะ
ผมลืมเอาเงินมาครับ
ดีมากฮะ ลืมเอาเงินมาโอ้โหไปรักษาร้านก๋วยเตี๋ยวเลยไป
จ้ะ โอ้ย
โอ้โห
เออเออคุณหมอครับมีให้ผมยืมสักสองร้อยไหมครับ
มีสิเนี่ย จะยืมอีก แล้วก็ลืมใช้อ่ะสิ
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
อีอีนี่ใครอะ
โอ้ยนางเอง
เอาอะไรฮะ
มึงอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ ก็น่ากลัวเลยนาง
เนี่ย
จะบ้าเลย
เนี่ยดูสิเนี่ย กำนันนะแทนที่จะอยู่ดูแลลูกบ้านหนีผีไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่นี่บ้า นี่
แล้วไปหลบอะไรตรงนั้นอ่ะ
บ้า บ้านฉันแท้ๆแหละมานั่งกักอยู่ในบ้าหรือเปล่าเนี่ย
แต่จริงๆนะผีนางหน้านี่บอกสลัดฉันกลัวกลัวมากเลยอ่ะ กลัวกลัวกลัวจริงๆเลย
เนี่ย เป็นอะไรอ่ะ
กลัวผี
อะไรนะ
กลัวผี
กลัวผีแล้วไม่กลัวผัวบ้างเหรอ ฮะกอดอะไรนักหนากอดอะไรนักหนา
เออ เออ
ฮะ
เอ็งมาตีมันทำไมมันเป็นเมียข้าเลย
โอ้ขอโทษครับ
ขอโทษครับกำนันไม่ต้องมาหึงหวงแทน
เออเพราะว่าแทน
นี่มันอะไรกันเนี่ยมารวมตัวกันอยู่บ้านฉันบ้านเดียวทำไมไม่หนีไปที่อื่นบ้างล่ะ
ใครจะกล้าไปเราไปที่ไหนมันก็ตามหลอก
ที่เนี่ยที่พึ่ง
ใช่สิ
ที่พึ่งบ้าบอเลย
ฉันเป็นคนไม่ใช่ผี
ไอ้บ้า
มา มาตกตกใจ มาทำไมเนี่ย
เนี่ยฉันรู้แล้วว่านางนาคอะตายแล้วขอให้ฉันอยู่ด้วยเถอะนะ
เฮ้ย
นะ
นี่แกรู้แล้วเหรอ
ใช่
พี่มากอะ แม่นาคอะทั้งเราทั้งหัวพี่แล้วพี่มาอยู่กับพวกเราแบบเนี้ยแม่นาคต้องตามพวกเรามาแน่ๆเลย ใช่
นี่พวกเรายังไงก็แล้วแต่พี่มากเนี่ยนะเขาคนบ้านเดียวกับเราเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะเอาอย่างนี้ลงมติกัน ใคร ไม่อยากให้พี่มากอยู่ที่นี่ยกมือขึ้น โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาละเอาละเอาละแล้วใครอยากให้พี่มากอยู่ที่นี่ยกมือขึ้น
ขอบใจนะทุกคนนะ
ยกอยู่คนเดียวจะมาขอบใจอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครใครเฮ้ยใครมา
ใครอะ
อาจารย์คง
คงไหนเนี่ย
คงควรคอย
มีข่าวดีใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว ฉันมารับอนักสินจ้าง
สินจ้าง
เพราะฉันนี่ได้เรียกวิญญาณของแม่นาคลงหม้อไปเรียบร้อยแล้ว
เอาละนะพวกเราเลิกกลัวได้
พวกเราตอนนี้อาจารย์คงได้จับวิญญาณแม่นาคเรียบร้อยแล้วพวกเราชัยโยกันหน่อย
เป็นผลงานของอาจารย์หงอก
พวกเราพวกเราต่อไปนี้พวกเรา อาจารย์คงยังไงกันเนี่ยไหนบอกจับเรียบร้อยแล้วไง
จับเรียบร้อยแล้วฉันเรียกวิญญาณแม่นาคลงหม้อแล้วแล้วมันออกมาได้ไงวะ
อาจารย์ข้านึกออกแล้ว ก็ตอนอาจารย์เรียกวิญญาณแม่นาคลงหม้อเนี่ยอาจารย์น่ะเปิดแค่ฝาหม้อแต่อาจารย์ยังไม่ได้เปิดพยานเลย
โอ้ยทำไมลืมนะที่ลืมจังเลยอ่ะ
โง่ You stupid, why didn't you just put that ghost in the box? Are you dumb? Oh my god, I have to face this again. Be quiet.
อะไรอ่ะ
วันนี้พวกแกต้องตาย
นาคฟังพี่นะ คนกับผีอยู่ร่วมกันไม่ได้
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
ยายนั่นแหละทำให้มันตายคุยมาเลยพวกแกต้องตาย
นาคเองออกลูกยากแล้วก็ตายเองนะ
เดี๋ยวก่อน แกจะหนีไปไหน
ทำไมว่าผีต้องถามทุกทีเลยเองจะหนีไปไหนนี่ข้าบอกเองเองก็ตามถูกกันได้บ้า
อาจารย์คง
เอาไงเนี่ยอาจารย์
ทุกคนไม่ต้องกลัว ฟังข้านะพวกเราต้องหนีไปตั้งหลัก
เดี๋ยวหนีไปตั้งหลักจะหนีไปหลักไหนล่ะ
หลักสี่ดิ ไปดีกว่า
ไปไม่ได้ขาไม่ออก
มากจ้า
มันจะมาหลอกเราเปล่าเนี่ย เหรอ อาจารย์ อย่าให้พลาดเหมือนตอนจับนางนาคใส่หม้ออีกนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพ่อกำนันเพราะงานเนี้ยฉันจะจับแม่นาคเนี่ยมัดกระสังจะไปฝังในป่าช้า
อ้าวจับแม่นาค จับแม่นาคทำไมไม่มัดแม่นาคเราไปมัดตาสังเขาทำไมเล่า
พูดค่อยๆเดี๋ยวน้ำมนต์ตีปาก
ให้โอกาสเขาเถอะเขาเป็นผัวของนางนาค
เรียกสิอาจารย์เร็ว
ๆมันก็มาเองอะ
เออ
เล่นอะไรกันอยู่เหรอ
ไอ้แดง เออเองตายไปแล้วเองก็ไปผุดไปเกิดเถอะลูกอย่ามารบกวนเขาเลยนะลูกนะ
หนูไม่ไปอ่ะหนูอยากเล่นด้วยอ่ะคนเยอะดิหนูอยากเล่นหนูอยากเล่น
เฮ้ย
อาจารย์ อาจารย์รีบหาอะไรมาอุดปากมันเถอะ
ไม่ได้ร้องอะไรเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวแม่มันก็ตามมาเล่นพวกเราหรอก หนูจะเล่นด้วย
เล่นไม่ได้
หนูจะเล่นหนูจะเล่น
ไม่เล่นไง
ไอเด็กเวร
ไอเด็กโอ้ย
แกลูกฉันใช่ไหม
แม่ จานจานมันมาแล้ว
คนไม่ต้องกลัว อาจารย์จะจัดการมันเอง
จะมาปราบฉันเอาหม้อมาหรือเปล่า
ไอ้นะ
เอาหม้อมาหรือเปล่า
หม้อมันเป็นรูแล้วใช้การไม่ได้ ต้องเจอของดี
จานจัดการนะครับ
ได้ โอ้
เอ็งร้อนใช่ไหม
เอาอีก
อาจารย์
ไม่ได้ของมีน้อย
จะบ้าแล้วก็สาดมันเข้าไปเซ่
เฮ้ย
จังเลยครับ
อย่างนี้ต้องเจอข้าวสารเสก
เอ็งโดนข้าวสารเสกแน่เลย
ใครขโมยไปหุงหมดแล้ววะ
อ้าว ทำไมดีอาจารย์
ไม่เป็นไรยังมีข้าวเหนียวอยู่
เฮ้ยข้าวเหนียวไม่เกี่ยวอะไรกันล่ะ
ข้าวเหนียวก็เสกได้เหมือนกัน
อ๋อ
เอาเลยปฏิเสเทนะ ปฏิยะ เทเท ปฏิโสปฏิอืดอืดอืด
อันนี้แม่ไม่ต้องครับเดี๋ยวหนูเอง
เฮ้ย
เดี๋ยวเอ็งร้อนใช่ไหม
ไม่ร้อนแต่จุก
ไอ้งอกไอ้งอก รังแกลูกฉันใช่ไหม
โอ้โห
อืม ไว้แน่นๆ มึงไอ้งอก
จานทำไมดี
ต้องห่วง
สมองแตก
อะไรเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
เออ บวมหน่อยบวมขึ้นมาแล้ว
แกต้องตายเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เหยียบกู
โอ้ เออฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจเหยียบมือนี้จ้า
อาจะเหยียบมือไหน
มือนี้
เออ แหมสองสองตีนสองตีนเลยนะ
ทำเมียฉันเลยนะ
ข้ามเลย
นะ อย่านะ ใครไม่ฟังแล้วก็ ข้ามศพฉันไปก่อน
รีบไป
ฉันรักเมียฉัน ฉันรักเมียฉันคนเดียว
พี่มากจ้า ช่วยเมียด้วยจ้าพี่จ้า
ฉันรักเธอ
พี่จ้า
ฉันรักเธอมากรู้ไหม ชีวิตนี้หัวใจฉันมีแต่เธอคนเดียวถึงเธอจะเป็นผีจะเป็นอะไรก็ช่างฉันก็รักเธอ
ฉันก็รักพี่มากจ้าพี่มากจ้า
พ่อรักลูกนะจ๊ะ
หนูก็รักพ่อครับ พ่อก็คงรักลูกมาก ทำไมวันนี้เจ็บตัวบ่อยจัง
ทำอะไรกันอยู่เหรอ ใครอะ
พะโล้จะบูดแล้ว
เฮ้ย สัสดี มาทำไมอีกอะนี่ฉันก็ไปเป็นทหารแล้วฉันก็ออกรบแล้วตามคำสั่งราชการแล้วจะมาตามฉันทำไมอีกอะ
ข้าจะบอกทุกคนว่า
อะไรอะไร
ในมากพระโขนง ถูกลูกระเบิดตายแล้ว
ไอ้บ้าตายแล้ว
ฉันตายแล้วเหรอ หัวก็ตายแล้ว เมียจ๋า นาคจ๋า
อย่าไป อย่าไป
เมียฉัน เมียฉัน
มาเฮ้ยไปไหนวะ
นาคเอ้ย พี่ว่าเราสองคนน่ะ เอ้ย เราสองผีอ่ะ พี่ว่า เราควรจะไปผุดไปเกิดกันเถอะ
ไปเกิดอะพอไหวนะจ๊ะ แต่ไปผุดอะฉันไม่ใช่ปลานะ
เธอนี่นะ ยังเป็น เป็นผีแล้วก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิม มีอารมณ์ขัน ฉันรักเธอจริงๆเราไปเกิดพร้อมกัน ชาติหน้าเราจะได้เป็นผัวเมียกันอีกนะจ๊ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยจ๊ะ
ก็บอกว่าไม่ได้ไง
งั้น พี่ตัดสินใจแล้ว เราเราจะไม่เกิด เราจะอยู่แบบผีๆเราจะอยู่ได้กันแบบผีๆไปพลางๆ
อืมก็บอกว่าไม่ได้
มันผิดอะไรอ่ะ
มันไม่ผิดหรอก
ทำไมอะเหตุผลคืออะไรที่ไม่ได้เนี่ย
ก็ฉันอิจฉา อิจฉาอะไรครับผัวเมียกัน
ฉันภาวนา ขอให้เกิดเป็นผัวเมียกับพี่ทุกชาติไปเลย โอเคป่ะ
ก็โอนะ เราพี่สัญญาเราจะตั้งใจเกิดเป็นผัวเมียกันทุกชาติทุกชาติ
แต่มีข้อแม้นะจ๊ะ
หืม
เออฉันขอเกิดเป็นผัวพี่บ้างนะจ๊ะ
เอา
โอเคป่ะ โอเคหรือเปล่าพี่มาก
เธอจะ ชาติหน้าพี่ เธอขอเป็นผัวพี่ <laughs> เอา
โอเคไหมจ๊ะ
ก็ ก็โอ นะ
โอเค
เวรกรรมตามทันไม่รู้ชาตินี้ทำอะไรเขาไว้บ้าง <laughs> งั้นเราไปเกิดด้วยกันนะจ๊ะ
จ้ะ
เราจะรักกันทุกชาติทุกชาติไป
พ่อจ๋าแม่จ๋า ทิ้งหนูไปแล้วหนูจะอยู่กับใคร
ไอ้แดง มานี่
โอ้ยไปนู่นอีกแล้ว
เงียบ
น่าสงสารไอ้แดงนะ
เงียบ จะร้องไห้ทำไมนักหนาเนี่ย
พ่อกับแม่ไปนครสวรรค์แล้ว
เขาไปสู่สวงสวรรค์
จะไปซื้อโมจิไงนครสวรรค์น่ะ บอกให้เงียบ จะเงียบไม่เงียบ นี่ต้องเจอข้าวเหนียวนี่ เบรกล้อไม่เลยเหรอ
ทั้งผีทั้งอาจารย์ตลก
เองไม่ต้องห่วงไอ้แดง เดี๋ยวอาจารย์จะพาเอง ไปเป็นกุมารทองอยู่กับอาจารย์
ดีไหม
ดีครับสนุกดี
เออเรื่องทั้งหมดหมู่บ้านของเราก็สงบลงสักทีอันนี้ก็ต้องขอบขอบใจท่านศัสดีด้วยนะครับ ถ้าท่านศัสดีไม่มาบอกพวกเราว่าเจ้ามากเนี่ยตายไปแล้วพวกเราก็ไม่รู้จริงๆครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยก็จะไปผุดไปเกิดเหมือนกัน
เฮ้ย
อยู่ไม่ได้
นี่มันอะไรกัน
ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้นี่ก็ตายไอ้บ้าก็ตายไอ้บ้าก็ตายนี่มันตายกันแบบนี่ไว้ใจใครได้บ้างเนี่ย
ก็นั่นสิ
ใครตายไปเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยพวกเราจะอยู่เลยไปเถอะ
โอ้โห ไปกันหมดเลย เขามีแต่ผีหลอกคน นี่เจอคนหลอกผี จ๋า แล้วแดงจะว่ายังไง